เจ้าท่านสรรเสริญผู้ที่ออกบวชว่าเป็นสมณะ สักยะ และ เป็นปุติยะถือว่าหลังจากวันพรุ่งนี้ พระนาคสองท่านก็ วันนี้บวชให้กับทางนาคที่ปวารณาตัวในบวรพระพุทธศาสนา พรุ่งนี้ก็จะได้เป็นบุตรของพระพุทธเจ้าคนที่จะได้เป็นบุตรหรือว่าเป็นสักยะเดียวกันกับท่านนะคะพระพุทธเจ้าท่านเป็นสักยะสักราชที่อยู่ใน เป็นองค์พระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นผู้ที่บวชเท่านั้นที่จะได้เป็นญาติกับท่านเป็นบุตรกับท่าน ท่านให้ ใส่ชุดสีเดียวกับท่านนั่นก็คือห่มผ้าครองผ้าไตรนุ่งสบงทรงจีวรซ้อนสังคตินี่คือผู้ที่ได้เปรียบในการได้เกิดมาเป็นมนุษย์เจอพระพุทธศาสนาและเป็นผู้ชายมีโอกาสที่ได้บวชภาคภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่นะคะก็ขอให้พ่อนาคตั้งใจวันนี้หมอก็ จะทำขวัญหรือไม่ทำขวัญ คนที่ตั้งใจที่จะบวชได้บุญแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าถ้าทำก็เกิด นี่แหละค่ะให้ พี่น้องได้มาร่วมบุญแม่หมอก็ได้มีโอกาสได้มารับใช้ มาเป็นสะพานบุญนะคะเพราะฉะนั้นการที่ ตอบแทนพระคุณพ่อแม่สูงสุดก็คือการทำให้แม่คุณพ่อคุณแม่มี ทำสี่อย่างก็คือ ต้องมีศรัทธามีศีลมีจาคะและปัญญานั่นคือสูงสุดขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สอนเพราะฉะนั้น พ่อนาคเข้าไปต้องศึกษาธรรมะให้ดีแล้วก็ดึงคุณพ่อคุณแม่ที่มีศีล อยู่แล้วเพิ่มศีลเพิ่มศรัทธาเพิ่มจาคะนะก็คือการฟังธรรมต่างๆแล้วก็มีปัญญานะคะยิ่งกว่าที่พ่อนาคตอบแทนพระคุณน้ำนม ให้เงินทั้งแผ่นดินหรือว่า อุ้มคุณพ่อคุณแม่อยู่บ่าทั้งสองข้างตลอดชีวิต ปนเปื้อให้ดีขนาดไหนก็ถือว่ายังไม่ทดแทนพระคุณอันสูงสุดมงคลสูงสุดก็คือการที่นำคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายให้เข้าสู่พระธรรมองค์คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะนั่นก็คือให้มีศรัทธาศีลจาคะและปัญญานะคะ หมดแรงแล้วเหรอดนตรี มาจากไหนเนี่ย แตรวงเอกพีมาจากไส ห้อง8ห้อง9โอ้ หมอฤดีก็เป็นหมอลำอ่ะไม่ได้เป็นหมออะไรหรอกก็ว่าไปอย่างนั้นแหละ อยู่บริษัทท็อปไลน์นะพี่ยิ่งยงยอดบัวงามเป็นผู้นำเข้าวงการเข้าบริษัทท็อปไลน์แล้วก็เป็นศิลปิน มา20 กว่าปีแต่ว่าเพิ่งจะหันมาทำพิธีการได้ประมาณ10 ปีเนื่องจากว่าใจชอบ ก็มีคนถามคล้ายคนว่ามลดีจะร้องลิเกเป็นเหลือเราเป็นหมอรำเป็นกันตึมไปทางโน้นถนัดมากเลยลำแคนลำอะไรโอ้ยของมากเลยเอาฮันนี่จับเก้ากับอุ้ยมวนได้พี่น้องแต่ว่าเรามาด้วยความศรัทธาก็ฟังกันไปอาจจะดูเพี้ยนๆไปไม่ว่ากันเนาะ แต่ศรัทธามีเกินร้อยนะคะตอนนี้พ่อหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงอักขระเลขยันภาษาไทยต่อไปพ่อหมอก็จะได้ ลำดับต่อไปเพราะบ้านพ่อหมออยู่ไกลต้องรีบทำ
เอาพระนาค กราบนะครับกราบไป3 ครั้งก่อนครับ กราบพร้อมๆกันก็เอากราบไปลูก ไว้กับมือครับไว้กับมือไว้ที่มือครับไว้ที่มือที่มือ อะไร เอาใบสีใบตองนี่นะ เปรียบเหมือนกิเลสและตัณหาของพ่อนาค พวกนี้จะบวชแล้วก็ขอให้ไปบวชอย่างผู้บริสุทธิ์ จงเอากิเลสและตัณหานี้ไปกับบิดามารดาของพ่อนาคไปทำลายซะเอาประเคนให้ท่านครับพ่อแม่รับครับยายาย่ารับครับย่ารับไป เอาแล้วกราบไป3 ครั้งครับ เอาแม่ แบกไปไว้ที่หน้าพระหรือหลังตู้ที่ต้องสูงก็ได้ <laughs> แม่ก็จะเดินไม่ไหวแล้ว
เอาเชิดให้คุณแม่หน่อยแล้ว แบกใบตองสามใบเปรียบเสมือนกิเลสทั้งสามกอง นะคะ อะไรไม่ดีก็ไปกับใบตองไหลไปตามน้ำนะพ่อนะแต่ได้เป็นนาคที่บริสุทธิ์เข้าสู่บวรพระพุทธศาสนาอย่างภาคภูมิใจ กราบเดินก็ได้นะพ่อนาคนะเดี๋ยวเมื่อยขาเดิน โลกราบลาคุณตาคุณยายได้เห็นชายผ้าเหลืองโอ้ยชื่นอกชื่นใจเนาะ
เอาพระนาคกลับไปนะครับแค่นั้นพอก่อนเดี๋ยวขอเข้ามา
อะไรจะได้ขอเข้ามารวมกันทีเดียวเลยเนาะ
หันหน้าออกครับหันหน้าออกไปหันหน้าออกหาพ่อแม่ ครับไปสินส่งให้รอบก่อนนะครับ คุกเข่าครับนั่งคุกเข่านั่งคุกเข่า
พัดลมเปิดได้นะคะ
พระนาค กราบไป3 ครั้งก่อนครับกราบไป3 ครั้งครับ เอาละครับกับ ลำดับต่อไปนี้ก็จะพระนาคได้ขอขมาอภัยกับบรรดาพ่อแม่ปู่ย่าตายายสิ่งใดที่พระนาคได้ล่วงเกินท่านไว้จับด้วยกันครับนาคจับขันด้วยกัน ก้าโหติกับพระนาคตวันนี้นะครับพระนาคจะได้ไปบวชเป็นผู้บริสุทธิ์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งสามนี้ ที่ข้าพเจ้า ที่สบประมาท พลาดพลั้ง ต่อหน้าท่านก็ดี ลับหลังท่านก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้โปรดอโหสิกรรม ได้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่วันนี้ไป ต้นต่อเท้า เข้าสู่พระนิพพาน ณปัจจโยโหตุ
สาธุพร้อมๆกันครับ
สาธุ
โมเสติดโมเสติดนะครับ
อนุโมทามิ
แก อย่าผ่าน เอาละครับตอนนี้ พ่อนาคก็ได้ขอขมาอภัยท่านแล้วท่านก็ให้อภัยกับพ่อนาคแล้วตอนนี้ใครมีจิตศรัทธาครับจะทำบุญกับพ่อนาค คนละ5 บาท 10 บาท 100 200ก็แล้วแต่ศรัทธา แต่วันนี้นะครับท่านทำบุญวันนี้ให้ท่านตั้งใจให้ดีครับก่อนจะเอาเงินใส่พานนะครับพ่อนาค ให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานให้ดีก่อนเพราะทำบุญอย่างนี้ไม่ได้หาทำก็ได้ง่ายๆนะครับกว่าเราจะได้บวชลูกกันคนหนึ่งอะรอกันตั้ง20 ปีแล้ว21 ปีถึงจะได้บวชลูกกันคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น นาคที่บวชใหม่นะเป็นนาคที่บริสุทธิ์ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้ดีครับตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ใส่พานให้พ่อนาคครับ เอาใส่เอาพ่อนาครับจิตศรัทธาจากญาติๆไปเรื่อยๆเลยครับรับไปเถอะ ครับนาคที่ เดินไม่ไหวก็
เป็นเหน็บเป็นเหน็บ เป็นเหน็บไม่เป็นไรอย่าเป็นโควิดอย่างเดียว
ไปได้ ไปช้าๆครับไปช้าๆ จับจิตรับจิตศรัทธาจากบรรดาพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เขาจะทำบุญกับเรา
ตอนนี้
เพราะทำบุญอย่างนี้นะครับไม่ได้หาทำได้ง่ายๆนานนะครับกว่าจะได้บวชลูกกันคนหนึ่งรอกันนานทั้ง20
จ้า
ปีหรือ21 ปีถึงจะได้ทำบุญแบบนี้ และพระที่บวชใหม่นี่แหละครับเป็นพระที่บริสุทธิ์ แต่จะหาทำบุญกับพระที่บริสุทธิ์อย่างนี้ท่านก็หาทำได้ยากเพราะฉะนั้นตั้งจิตอธิษฐานกันก่อนครับ ได้ทำบุญกับพระนาค บางท่านจะไปรอทำที่โบสถ์ตอนพระบวชออกจากโบสถ์ไปแล้ววันนี้ก็เหมือนกันครับเงินตอนนี้เราก็ไปให้พระนาคที่โบสถ์เหมือนกันครับที่ นอกจาก ที่กุฏิต้นครับ ครับท่านที่ข้างนอกนะครับไม่ได้เข้ามาก็มาทำบุญได้นะครับ แต่วันนี้ลุงสมชายและลุงไข่นะไม่ค่อยเห็นมาทำบุญเลยไปไหนก็ไม่รู้ถูกหวยก็ถูก
นั่งนับเงินอยู่
ครับ มาทำกันนะครับ นานๆถึงจะได้บวชอย่างนี้ทีนะครับ ท่านมายังรออยู่ เดี๋ยวครับเดี๋ยวรอลุง โอ้ยลุงไข่ท่านลุงหลักทำอยู่แล้ว ลุงมานั่งนี่ครับ
ใส่นะคะ
โอ้ยลุงถ้าไม่มาก็แย่แล้ว เอาเนี่ยให้นับ
ใส่พระนาค
ครับ ให้แม่พอนับไปนับเลย นับที่เงินนี้ได้เท่าไหร่ ครับเดี๋ยวรอนะครับรับดูซิว่าวันนี้ท่านมีจิตศรัทธาทำบุญกับพ่อนาคได้มาเท่าไหร่ เป็นเลขที่สวยไหม ถ้ายังไม่สวยท่านยังเพิ่มเติมได้นะครับ
ขณะรับอยู่นะคะเดี๋ยวมลฤดีขอแหล่อวยพรสุดท้ายจะได้ส่งไมค์ให้กับทางอาจารย์ดนตรี เพลงแหล่นะคะ เจริญทวริศจตุพิทวเรศอวยพร วิเศษให้ผ่องไพศาลให้สมมโน ปณิธาน ทั่วทุกท่าน สาธุชนอายุการนะให้นานกว่าร้อยอย่ารู้ถอยศรัทธาพลวันนังชวี สีกมลให้ผ่องโสพล ดังจันเพนจะเดินจะยืนจะนอนจะนั่งให้จงสุขขัง อย่ามีเข็นทุกคืนวัน ไม่วางเว้นให้อยู่ร่มเย็นละหมดห่วงหมดใยกำลังพลัง วิไลเลิศให้สุขประเสริฐดังกายใจ จะคิดสิ่งใด ขอให้ สมหมายและให้ชาญชัยเหมือนดังกระเชนหมู่คนพาลมารทมินอย่าได้ไม้มิน มุ่งคำเมนขอให้สุขา ท่านตาเห็นให้ท่านโด่งกระเด็น เหมือนแสงเดือนก็ให้พร้อมมูลประยูนระยาตอีกทั้งข้าทาสให้กราดเกลื่อนให้ท่านรวยดีก็ให้ท่านมีเงินเดือนให้ท่านลอยเลื่อนสู่นภาดล จะนึกแก้วให้แก้วกองจะนึกทองให้ทองล้อเลือจะนึกสิ่งใด อยู่ในสากล ให้สมดังพรที่ท่านตัดทาท่านหยิบอะไรก็ขอให้กลายนะเป็นเงินแล้วมีแต่ความเจริญทั่วทุกสถานท่านหยิบขี้ไก่ให้กลายเป็นน้ำตาลด้วยผลและทานที่ท่านศรัทธา ท่านหยิบขี้เถ้าให้กลายเป็นหน้าทองแท่งละฟ้าชีแหว่งแหว่งให้กลายเป็นเสมา สวิงที่แขวนให้กลายเป็นแว่นตาหยิบบ้อง กัญชาให้กลายเป็นตะเกียงรานอายุวันโน อายุวันโน สุขโขพลังให้ท่านสมดังเหมือนพรทั้งสี่ฉันอวยพรให้ ด้วยใจไมตรีใครมารวมงาน อุปสมบท วันนี้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี คุณพี่ไก่สุชาติโปะแก้วท่านอบต.สภา เป็นประธานสภาและเป็นพี่ชายคนดีนำมลฤดีมาทำขวัญในครั้งนี้ก็หลายปี และทุกท่านที่มารวมในวันนี้ ขอให้โชคดีร่ำรวย ต่อไปก็จะได้ประกาศ ว่าเงินบริจาคทั้งหมดเท่าไรฟังให้ดี จะได้เอาไปลงทุนในงวดหน้า รู้ดีนะยังไม่ได้บอกอะไรเลย
เอาละครับเงินที่ท่านทำบุญมากับพระนาคนะครับ ได้ 9,511 บาทครับ
9511
9,511 บาท อันนี้ก็แบ่งไว้เท่าๆกันนะครับเพราะพวกนี้ก็บวชออกจากโบสถ์แล้วแม่ก็เอาเงินเนี่ยถวายกับท่านเพราะเงินนี้ก็ทำบุญกับพระครับ
เอาสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ